สวัสดีครับผมซัน SCM คูนะครับและวันนี้เรากลับมารีวิวรถแปลกๆกันบ้าง เพราะช่องเรานะครับได้รีวิวรถกระบะก็คือคลิปแรกแล้วเราก็ไม่เคยรีวิวมันอีกเลยนะครับ กลับมาครั้งนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครับกับคันนี้ครับ Isuzu D-MAX Spark นั่นเอง ทุกคนเห็นแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นตัวธรรมดาหรือเปล่าก็ไม่ได้พิเศษอะไรนี่ก็ตัวตอนเดียวธรรมดา แต่คันนี้ครับความพิเศษอยู่ที่คันนี้ได้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมาให้นั่นเอง คันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ มาเรามาพูดถึงภายนอกของเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะครับ คันนี้เป็นตอนเดียวก็มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินธรรมดาเลยนะครับ ไฟหน้าเป็น Multi Reflector ไฟเลี้ยวความตลกคือมันอยู่ให้ตรงนี้ไม่ได้ฝังมาอยู่ในโคมใหญ่นะครับ ก็จะอาจจะทำให้รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะครับ กระจังหน้ามีความดุเดือดมากๆ เป็นสไตล์ของ Isuzu D-Max รุ่นใหม่นะครับ ก็มีความเป็นเขี้ยวผมเป็นเขี้ยวมังกรเป็นเหมือนเขี้ยวมังกรอยู่ข้างหน้านี้นะครับ โลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่มาให้เลยนะครับ อ๋อ detail ที่อยากให้ดูครับ อันนี้ครับ พลานุภาพพิภพโลกครับ มี Jet Turbine เหมือนเครื่องยนต์ของเครื่องบินมาให้ ก็เป็น detail Easter egg เล็กๆนะครับ คันนี้ครับล้อเดิมๆมันไม่ใช่ล้อนี้ คันนี้ถูกเปลี่ยนมานะครับ ใส่ยาง All Terrain BF KO2 มาให้ ใส่แม็กขอบ 16 นะครับ ก็ทำให้รถคันนี้ดูเต็มดูสวยเต็มซุ้มมากๆ ล้อเดิมมันจะหน้าตาแปลกๆนิดนึง เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้นะครับ อาจจะงงว่าทำไมเราถึงมีรูปตอนรถใหม่ๆใช่ไหมครับ เราเคยไปรีวิวมาแล้วหนึ่งครั้งครับ ซึ่งกด format card นั่นเองครับ มาเรามาต่อกันที่ข้างๆครับ ข้างๆของคันนี้มีเขียนให้เลยว่า Spark 3.0 บอกเลยว่าคันนี้พิเศษกว่าคนอื่น ได้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้า และแรงบิด 450 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานั่นเอง คันนี้นะครับด้านหลังก็ถูกต่อเติมมานะครับด้วยกรงที่ทำให้สูงขึ้นนะครับ เวลาเราขนของก็จะได้มากขึ้นนั่นเอง ที่ตัวรถมีมาให้นะครับก็คือตะขอนะครับเกี่ยวอยู่ด้านนอกตรงนี้ก็มีอยู่รอบกระบะเลยก็ทำให้ใส่ของได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่และข้างหลังของคันนี้ครับก็มีเขียนไว้เลยนะครับว่า 4x4 Diff Lock เป็น hint นะครับว่าคันนี้ได้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและ Diff Lock มาให้นั่นเอง ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบปกตินะครับยังไม่มี LED ยังไม่มีอะไรมาให้เป็น Multi Reflector ธรรมดาเลยนะครับ วิธีเปิดฝาท้ายก็เป็นวิธีเปิดแบบเขาเรียกว่าอะไรเดีย old school ก็คือดึงตรงนี้ครับ และฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะเปิดลงมาได้นั่นเอง ก็ยังไม่มีที่ผ่อนแรงมาให้ แต่ก็โอเค เป็นตัวถูกก็เอาไว้ใช้ขนของจริงๆจังๆนะครับ ก็ mechanism แบบนี้ ก็จะไม่ค่อยพังนะครับ แต่ก็ เปิดปิดยากพอสมควรเหมือนกัน คันนี้ครับเป็น กระบะตอนเดียวก็คือมี cab เดียวนะครับ ไม่มีแถว 2 มาให้ ตัวกระบะเนี่ยก็จะค่อนข้างยาวมากมากเป็นพิเศษจริงๆ กระบะยาวขนาดนี้ก็ต้องขนของได้ใช่ไหมครับ เราก็ขนของมาครับ เป็นกระเป๋าอุปกรณ์ 1 อันถ้วน อันใหญ่ขนาดนี้ นั่นแหละครับ และนี่คือภายนอกของเจ้า D-Max Spark ตัว ขับ 4 นั่นเอง ไป เดี๋ยวเราไปดูภายในว่าจะเป็นยังไง ไปดูครับ แล้วเราเข้ามาอยู่ภายในของเจ้า D-Max Spark ขับ 4 คันนี้นะครับ ไม่รู้จะเรียกมันยังไงให้ถูกต้อง แต่ว่ามันค่อนข้างยาวเลยทีเดียว ด้วยความที่เป็นรถตอนเดียวนะครับ ก็จะมี cabin ที่ค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ความกว้างก็เป็น D-Max ปกตินั่นแหละนะครับ คันนี้ก็ยังให้ option บางอันมาที่ค่อนข้างแปลกว่าตัวถูกสุดให้มา แต่บางอันก็ไม่ให้มาเพราะมันเป็นตัวถูกสุดก็ตลกตลกนิดหน่อยนะครับ เรามาพูดถึงกุญแจก่อนเลยดีกว่านะครับ กุญแจตัวถูกสุดไม่ต้องหวังอะไรเลยครับ กุญแจธรรมดาธรรมดาที่ Isuzu รู้สึกว่าใช้กันมาหลายปีมากๆแล้วนั่นเองนะครับ เบาะครับ ให้ความนุ่มนวลได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เพื่อมา compensate กับช่วงล่างที่ค่อนข้างดีดเด้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดกันเต็มๆตอนออกไปขับแล้วกันว่ามันดีดเด้งขนาดไหนนะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย ธรรมดา ไม่มีหุ้มหนังมาให้ ไม่มีปุ่มมาให้ แอร์มีมาให้ปรับอุณหภูมิตรงนี้นะครับ ปรับลมตรงนี้ แล้วก็สามารถปรับความเย็นตรงนี้นั่นเอง วิทยุครับ เป็นวิทยุปกติ standard มาก ๆ ของ Isuzu เป็นอันสั้น ๆ เล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ ก็ฟัง FM AM ได้ปกติ เสียบ USB ได้ เสียบ AUX ได้ก็ พอใช้ครับ พอใช้สำหรับ รถขนของนั่นเอง หน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นเข็มกลมๆสองข้างนะครับ แล้วก็มีหน้าจอดิจิตอล MID ให้ตรงนี้เล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ จริงๆครับ ก็สามารถบอกความเร็วนะครับ น้ำมันความร้อนนะครับ แล้วก็คันนี้ยังดีที่ว่าบอกด้วยนะครับ ว่าเกียร์เนี่ยเราอยู่ในเกียร์อะไร เพราะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเอง และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับของคันนี้ที่คันอื่นไม่มีนะครับ ที่เป็น Spark ก็คือนี่ครับ ระบบ Terrain Command นั่นเอง หรือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็จะมีโหมด 2 High ครับ 4 High แล้วก็ 4 Low นั่นเอง ก็เอาไว้ใช้งานได้ครับ เวลาถ้าเราอยากเอารถคันนี้ไปออฟโรดนั่นเอง คันนี้ก็คงน่าจะออฟโรดดีแหละ ใส่ยางขนาดมหึมา และเป็น AT มาให้ด้วยนะครับ คันนี้ยังแถม Diff Lock มาให้ ซึ่งใช้ได้เลยทีเดียว เวลาไปออฟโรดเนี่ยก็ถือว่าไว้ใจได้ไว้ใจได้ดีมาก ๆ เลยครับ เบาะคนนั่งนะครับ ก็เป็นเบาะ bench seat แล้วกัน มันมีความยาวมากกว่าคนคนเดียวนะ ก็อาจจะ คนครึ่งแล้วกัน เรียกเป็นเบาะคนครึ่งนะครับ เป็นเบาะคนครึ่งนั่นเอง ก็ประมาณนี้ข้างในไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ค่อนข้าง basic พลาสติกหมดอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องหวังอะไร ตัวถูกนั่นเองแล้วคันนี้นะครับ นี่คือความเจ๋งที่ก็ไม่คิดว่าเขาจะให้มานะครับ กระจกฝั่งคนขับนะครับ ขึ้นลง auto ปุ่มเดียว ถือว่าดีมากๆมี center lock มาให้นะครับ สามารถกดล็อกและ unlock ให้จากตรงนี้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าปิดยังต้องเป็นปิดมืออยู่นะ โอเค และนี่คือภายในนะครับ ไปเราไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้ขับเป็นยังไงนะครับ กับเครื่อง 3,000 และตัวรถเบาขนาดนี้ และช่วงล่างแหนบแบบนี้ ไปดูกันครับ มาแล้วเราออกมาขับเจ้าคันนี้แล้วครับ Isuzu D-Max Spark โอเค Spark ครับ 3.0 นั่นเอง และคันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ มาในรุ่นของพลานุภาพพลิกโลกนั่นเอง เรามาพูดถึงช่วงล่างของรถคันนี้เลยดีกว่า เพราะว่า มัน สำคัญมากๆจริงๆครับ ช่วงล่างของคันนี้ครับเป็น ด้านหลังนะครับเป็นแหนบตามปกตินะเป็นแหนบ3แผ่นของตัว Isuzu D-Max นะครับ ก็ ถามว่านุ่มนวลไหม ก็คงจะนุ่มนวลในตัวท็อปนะครับ แต่พอมันมาอยู่ในรุ่น ตอนเดียวนะครับ ที่ด้านหลังค่อนข้างไม่มีน้ำหนักไม่มีอะไรช่วยกดไว้ ก็จะค่อนข้างดีดดิ้นสะดิดสะดิ้ง มากพอสมควร คันนี้นะครับก็ที่ทดลองใช้มานะ ก็ถ้าสมมติว่าเราใส่ ของที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ไว้ด้านหลังเนี่ยคันนี้ก็ค่อนข้างจะขับสบายมากเลย และยิ่งคันนี้นะครับได้ยางเปลี่ยนยางให้แก้มยางเนี่ยหนาขึ้นกว่า section ปกติก็จะช่วยให้การ absorb พื้นผิวถนนดีมากยิ่งขึ้น ไม่ <laughs> แต่ก็ เราก็ยังจะพอรู้สึกได้นะว่ารถคันนี้มีอารมณ์นั้นอยู่ แต่ว่าก็จะถูกเก็บไปด้วยยางที่แก้มหนาขึ้นนั่นเอง สิ่งที่ชอบมากๆชอบมากๆจริงๆนะครับ ที่ให้มากับคันนี้ก็คือ ไฟเลี้ยว ที่กระพริบ3ทีครับ มันคือนวัตกรรมที่ดี เลิศประเสริฐศรีมณีเด้งมากๆเลยนะครับ และตอนแรกก็ไม่คิดนะครับว่ารถตัวถูกที่สุดจะให้ระบบนี้มา ซึ่งมันควรจะให้มาได้ทุกคันได้แล้วอ่ะเพราะว่ามันเป็น innovation ที่ไม่น่าจะต้องใช้ cost อะไรมากในการ develop มันในการใส่ไปในรถนะครับ ก็คันนี้ตัวถูกสุดมีมาให้เยี่ยมมากๆเลยนะครับ คันนี้แอร์ก็เย็นฉ่ำตามฉบับรถญี่ปุ่นอยู่แล้วล่ะ ก็มีปรับได้นะครับ ก็โอ้โห นี่คือการปรับแรงๆครั้งแรก แรงสุดมันแรงจริงๆว่ะ
แรงแบบกระเด็นเลยอ่ะ
ทอร์นาโดอ่ะ คันนี้นะครับ ก็ยังมีเรื่อง comfort มาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีที่เก็บขวดน้ำที่ประตูมาให้2ข้างนะครับ ใหญ่ๆ เก็บ น้ำขวด 1.5 ลิตรได้สบายๆนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับ สไตล์ Isuzu เลย สามารถกดออกมาแล้วก็ดึงออกมาปั๊บก็สามารถใส่แก้วน้ำได้ มี2 step นะครับ ก็คือแก้วเล็กแล้วก็ดันด้านบนเก็บเข้าไป ก็จะเป็นแก้วใหญ่นั่นเองแล้วก็ปิดไปก่อน แล้ว position มันเนี่ยเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยครับ เพราะว่ามันอยู่หน้าแอร์ แล้วเรากินน้ำเย็นๆอย่างเงี้ย มันจะถูกแอร์เป่าอยู่ตลอดเวลา ทำให้ น้ำเราไม่ ร้อนขึ้นนั่นเอง ก็มันก็ช่วยหน่อยๆ ช่วยก็ถือว่าดี ถือว่าเป็นการ engineer มาที่ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่ง Isuzu มีมาหลายรุ่นมากๆแล้ว ที่วางแก้วแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ดีมากๆนะครับ โอ้โห แสงแดดแยงตานะครับ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน จะให้ดูพละกำลังของเครื่อง 3.0 ลิตร 190 แรงม้าและแรงบิด มากถึง 450 นิวตันเมตรนะครับ นี่อยู่ที่เกียร์ 2 นะครับ ที่ 2,000 รอบ กดบิดครับ
อื้อฮือ
จาก 20 ขึ้นไป 60 ด้วยความเร็ว
โอ้ my god ช็อก
คือ คันนี้ ให้เกียร์ธรรมดามานะครับ แต่ว่าด้วยเครื่องที่มีพละกำลังมหาศาลมากๆ ทำให้เราไม่จำเป็นต้อง change เกียร์บ่อยๆนะครับ เพราะว่าถึงเกียร์เราจะอยู่ในระดับที่สูงเนี่ย แต่ตัวรถยังจะมีแรงบิดมาให้ใช้ได้ตลอดเวลาเลยทีเดียว อันนี้เราอยู่ที่1,000 รอบ ส่งออกไปด้วยเกียร์ 3 ไม่จำเป็นต้อง shift down เลย ถือว่าดีมากๆ ถ้าเป็นเครื่อง 1,900 ของตัว Isuzu เนี่ยก็จะมีความต้องคั้นนิดนึง แต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะได้ความ smooth มากยิ่งกว่า พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนเกียร์ครับ รถคันนี้ ให้แป้นคลัตช์มาค่อนข้างดีนะ เป็นน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบามากนะครับ แต่เราเคยเจอตัวที่นิ่มกว่านี้มาแล้วก็ อันนี้ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ให้ feeling ค่อนข้างดีนะครับ ให้เราจับได้รู้สึกถึงว่าเกียร์มันจับหรือยังนะครับ เราไปวนกันอีกสักรอบดีกว่า จะได้ ทดลอง
กระโดด
กำลังแรงม้าแรงบิดของรถคันนี้กันอีกสักนิดนึงดีกว่า ก่อนที่เราจะกลับไปสรุปกัน แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะเจอคอสะพานที่ค่อนข้างคมนะครับ มาดูกันว่า มันจะเก็บ อับสอบ ความแข็งกระด้างเป็นยังไง
ช่างกล้องเตรียมเด้งเลยฮะ
มันจะไม่เบรกนะครับ
ความเร็วเท่าไหร่ฮะตอนนี้
สัก 60
โอ้โห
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 ก็นะ มันก็เป็นช่วงล่างแหนบที่ ทำมาเพื่อ ขนของแหละ มันก็ไม่ได้ทำมาเพื่อให้ โดยสารอย่างนุ่มนวลนะครับ แต่ช่วงล่างหน้าก็ถือไม่ได้แย่มากนะ จากที่นั่งมา ช่วงล่างหน้าถือว่าทำมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ติดแค่ช่วงล่างหลังนี่แหละที่มันจะค่อนข้าง สะดีดสะดิ้งตึงตัง โอ้โห เห็นกล้องขยับอย่างรุนแรงเลย มันจะค่อนข้างสะดีดสะดิ้งตึงตังมากพอสมควรเลยทีเดียว อย่างที่บอกครับ คันนี้มากับระบบขับเคลื่อน4ล้อ Terrain Command เป็นชื่อการขับเคลื่อน4ล้อของ Isuzu เขานะครับ ก็ สามารถปรับได้ตรงนี้เลยครับ จาก 4 High จาก 2 High เป็น 4 High นะครับ ก็เป็น Shift on the fly ด้วยก็คือเราสามารถ เปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องจอดนะครับ ก็สมมุติเราอยากเข้า 4 High เราหมุนได้เลย หน้าจอก็จะกระพริบนะครับว่ากำลังเตรียมตัวเข้าแล้วนี่เราขับเคลื่อน4ล้อแล้วนั่นเองก็ถือว่า ง่ายดายมากๆ แต่ถ้า 4 low ยังต้องเข้า ต้องจอดอยู่นะครับ แล้วก็กดปุ่มให้เข้า 4 low นั่นเอง ยังไม่สามารถ ทำงานได้แบบ on the fly นะครับ ก็ยังเป็นปกติแหละครับ รถขับเคลื่อน4ล้อทุกวันนี้คันไหนที่เป็น Shift on the fly แล้วก็ยังไม่มีคันไหนที่ Shift เป็นเกียร์ low ได้นะครับ เพราะว่า มันต้องเปลี่ยนอัตราทดเกียร์นั่นเอง มาเรามาอยู่ใน Isuzu D-MAX Spark นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองปีนเนินนี้กัน ตอนนี้เรากำลังเข้า 4 low นะครับ เรากำลังจะปีนเนินนี้กัน มาดูกันว่า เครื่อง 3,000 จะทำได้ไหม โอ้โห โอ้โห โอเคครับ ล้อฟรีครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ diff lock ABS ตัดการทำงานแล้วครับ ใส่ขึ้นไปครับ โอ้โห ง่ายดายเลยทีเดียวนะครับกับ Isuzu D-MAX Spark คันนี้นะครับ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นเพื่อนผมละ สุดยอดเลยจริงๆครับ ขอกลับเข้า 4 High ก่อนนะครับ Diff Lock Off ครับ โอเค มาเรามาดูกันครับ โอ้โห ล้อหลัง โอ้โห ไอ้เหี้ย ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เป็น disclaimer ไว้นะว่าเราอาจจะไม่ใช่คนที่ขับเกียร์กระปุกเก่งๆนะครับ เราไม่ค่อยได้ขับนะเราก็ได้ขับทีแบบตอนรีวิวรถทีอย่างเงี้ยแหละ ก็อาจจะมีจังหวะเปลี่ยนเกียร์แปลกๆนิดหน่อย แต่แรงเครื่องเนี้ย วู้ฮู้ วู้
<laughs> เดือดมาก
ขึ้น 80 ไวแบบไวมากจริงๆ โอ้โห
ด้วยความที่น้ำหนักรถมันเบาอ่ะแล้วก็ได้เครื่องขนาดมหึมา
มากมา
พร้อมกับเป็นเครื่องดีเซลอ่ะที่ให้แรงบิดมากถึงเท่าไหร่นะ450
450 นิวตันเมตร
เดือดจริงๆครับ
ใช่ แต่ก็น่าสนใจนะเราอยากลอง เครื่อง 3.0 เนี่ยกับเกียร์ออโต้ของ Isuzu เรายังไม่เคยขับกัน เราเคยทดสอบตัว Mu X ที่เป็นเครื่อง 1.9 นะครับที่มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีด แต่ว่าเรายังไม่เคยขับตัว 3.0 ที่เป็นเครื่องที่เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเอง เนี่ยเรามาเปิดประเดิมเครื่อง 3.0 กันด้วยเกียร์ธรรมดากันก่อน ก็ถือว่าใช้ได้มากๆเลย ถ้าเกียร์ออโต้มันต้องสนุกมากๆเลยแหละ
ไปสรุปกัน
ไปเราไปสรุปคันนี้กันด้านนอกครับ อ่ะแล้วเราก็ออกไปขับและดูภายนอกภายในของทั้งหมดของเจ้า Isuzu D-MAX Spark 4x4 3.0 คันนี้มาแล้วครับ ชื่อยาวมากเลยว่ะ นั่นแหละครับ ก็เป็นรถที่เอาไว้สำหรับขนของเอาไว้สำหรับใช้งานอย่างจริงจังนะครับ ก็มันเป็นรถตอนเดียวอยู่แล้วล่ะ ก็มันก็ไม่น่าจะทำให้มาเพื่อการนั่งอย่างสบายนะครับ คันนี้ดีหน่อยที่ยังใส่ยางที่แก้มหนาขึ้นมากว่าปกติให้ก็ทำให้นั่งดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ความพิเศษของคันนี้มันคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับที่ยังให้แรงกำลังพละกำลังมาได้อย่างมหาศาลมากๆ และยังจับคู่กับเกียร์แมนนวล 6 สปีด ซึ่งทำให้รถคันนี้ขับมันขับสนุกมากๆเลยนะครับ ก็คิดง่ายๆเป็นรถเท่ๆ 2 ประตู รถ special 2 ประตูพูดเหมือน BM ปะล่ะ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา SC Film Crew นะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับใน IG และ Facebook นะครับ The SC Film Crew และ toyougraphy นั่นเอง คิดเห็นยังไงกับรถคันนี้ คอมเมนต์บอกเราข้างล่างได้นะครับ อยากให้เราไปลุยที่ไหน ลองบอกดูเผื่อเราจะได้เอามันไปลุยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ มือมึงสั่นดึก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 เลย